กาลครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่มีชื่อว่าหมู่บ้านสุขสิริ เป็นหมู่บ้านที่แสนจะสงบสุข และมีผู้คนในหมู่บ้านที่รักกันเหมือนญาติพี่น้อง ในหมู่บ้านจะมีร้านขายของชำร้านหนึ่ง ที่เป็นขวัญใจสำหรับเด็กๆ ในหมู่บ้านมาก ในร้านจะมีคุณยายคนหนึ่งและเจ้าสุนัขรู้ใจของคุณยาย นั่งขายของขายขนมอยู่ตลอดเวลา
เฮ้ พวกเองมาดูนี่แล้ว ยายเอาขนมมาลงใหม่ น่ากินมากเลย
เสียงนั้นเป็นเสียงของเด็กชายในหมู่บ้าน พร้อมทั้งปั่นจักรยานสีแดงคู่ใจมา และในมือกำเงินอยู่ยี่สิบบาท
ว้าวว้าวขนมน่ากินมาก แต่ฉันขอซื้อน้ำดีกว่า จะได้ปั่นไปด้วยกินไปด้วย ฉันจะได้ไม่เหนื่อย ฮ่าฮ่า
ได้เลย งั้นพวกเราไปปั่นจักรยานแข่งกันตรงนู้นกัน ไปไปไปเย้
ไปไปไป หวัดดี ฉันขอไปเล่นกับพวกเธอด้วยได้ไหม
กิมเด็กสาวตัวเล็กแก้มแดง ซึ่งเป็นหลานสาวเพียงคนเดียวของคุณยาย ร้านขายของชำได้กล่าวทักแก๊งเด็กน้อย
เอิมวันนี้คงไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวยายเธอว่าเรา
งั้นไม่เป็นไร วันหลังอย่าลืมมาชวนเรานะ
แล้วแก๊งเด็กๆ ก็ขี่จักรยานออกไปเล่นกัน กิมได้แต่นั่งเหงาพร้อมทั้งเศร้าใจที่อยากจะไปเล่นกับเด็กแก๊งนั้น หลายวันต่อมาหลังจากกลับจากโรงเรียนตอนเย็น
เพื่อนมาเร็ว แน่จริงก็ตามให้ทันสิ <laughs> ฮู้มันจักรยานขี่ไปล้อหลุดขี่ไปโซ่หลุด ยายครับ น้ำแดงขวด
นี่นายไม่รอฉันอีกแล้วนะ
ใช่ ไม่รออีกแล้วไอ้นี่
ก็พวกเองช้าเองนี่นา
กิมวิ่งและยิ้มออกมา
นี่ วันนี้ให้เราไปเล่นด้วยนะ เออ ไม่ได้อ่ะ โอ้ย อีกแล้วเหรอเนี่ย
เวลาใกล้ค่ำ กิมได้มองที่หน้าต่างแล้วเจอเบนกับมินช่วยกันเข็นจักรยานผ่านหน้าบ้านของเธอ กิมจึงเห็นว่าจักรยานของเบนนั้นโซ่หลุด ขี่กลับบ้านไม่ได้ กิมจึงลงไปดูพร้อมถาม
พวกเธอ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
โซ่จักรยานของเรามันหลุดอ่ะ เราต้องโดนแม่ว่าแน่ๆเลย
เธอช่วยเบนได้ไหม
อืม ได้สิ เดี๋ยวเราไปบอกพ่อเราให้มาช่วยนะ
นี่ไอ้หนู วันหลังก็ปั่นให้มันดีๆหน่อย ดีนะ ลุงซ่อมเป็น
ขอบคุณค่ะคุณลุง
ขอบคุณครับคุณลุง
โหย พ่อนี่เก่งสุดๆไปเลยอะ
อย่างพวกเราทั้งสองต้องกลับบ้านแล้วนะ ถ้าพรุ่งนี้เธอจะมาเล่นด้วย ก็ตามมาได้เลยนะ
จริงใช่ไหม เย้
วันถัดมา
กิมกิมกิม
กิมกิมกิม
พวกเรามาแล้วมาเล่นกัน
มาแล้วจ้า
กิมเข็นจักรยานสีชมพูสุดแบ๊วออกไป แล้วเด็ก ๆ ก็พากันไปเล่นจักรยานกันจนใกล้กับบ้าน
กิม พวกเราขอโทษนะ ที่ตอนแรกเราและแก๊งเพื่อนไม่ให้เธอมาเล่นด้วยน่ะ
ใช่ เราขอโทษนะ
ไม่เป็นอะไรเลย เราเข้าใจ ไหนๆเราก็ได้เป็นเพื่อนกันแล้ว เดี๋ยวฉันพาไปกินขนมร้านยายฉันนะ
ไปกันเลย
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมีน้ำใจและให้ความช่วยเหลือผู้อื่น จะนำมาซึ่งมิตรภาพและความสัมพันธ์ที่ดี แม้ในตอนแรกเพื่อนๆของเบนจะไม่ยอมให้กิมเล่นด้วย แต่เมื่อกิมแสดงความมีน้ำใจและความช่วยเหลือในยามที่เบนและมินเดือดร้อน การกระทำนี้ก็ทำให้มิตรภาพเริ่มต้นขึ้น การให้อภัยและการไม่ถือโทษโกรธ ช่วยให้เรื่องราวลงเอยด้วยดี ทุกคนควรได้รับโอกาสในการเป็นเพื่อนและทำกิจกรรมร่วมกัน การตัดสินคนอื่นจากภายนอกหรือความคิดแรกอาจทำให้เราพลาดโอกาสที่จะได้รู้จักคนดีๆ